สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องป่ายค่ะ มาเฮ็ดงานกันพี่น้อง อีนางก็มาหอดที่ทำงานแล้วเนาะค่ะน้องก็มากินข้าวกัน วันนี้เป็นพะแนงเอยเอ่อพะแนงเนื้อ แกงเนื้อเจ้าของร้านเฮ็ดมาให้เนาะค่ะเนาะ อีนางอยู่ร้านคนเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่า <laughs> เจ้าของร้านไปเก็บเห็ด <laughs> เราไม่ได้มากินเห็ดดอกจ้ะแต่ว่าเรามาเก็บเห็ดพี่น้อง เราไปเก็บเห็ด อืม นั่งจุกินข้าวกัน ลูกค้ายังไม่ทันมาดอกตอนเนี้ย ฝนตกค่ะ ฝนตกน่าเบื่อมาก ไก่ ไก่ทอดสำเร็จรูป เตรียมของเตรียมยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอลูกค้า ทำงานวันอาทิตย์กันพี่น้อง แซ่บอยู่ ฝนตกเป็นตาเบื่อพี่น้องค่ะ วันอาทิตย์อัน ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นี่บ่เปิดเนาะค่ะเนาะปิด แต่ว่าร้าน ร้านไทยเปิด มันเป็นปั๊มน้ำมันพี่น้อง ปั๊มน้ำมันอยู่นี่นี่วันเสาร์อาทิตย์น้ำมันจะถึกเนาะค่ะเนาะ แต่สงสัยมื้อนี้น้ำมันยังบ่ทันลงพี่น้องยังลิตรละยี่สิบสองอยู่เลย ดีเซล ลิตรละยี่สิบสองเนาะค่ะเนาะ บางฝนตกโอ้ย ลูกค้าวันอาทิตย์อยู่นี่ก็จะเป็นลูกค้าประจำค่ะ เขาก็จะฮู้กันเนาะค่ะเนาะว่าวันอาทิตย์เปิด นี่ร้านบรรยากาศในร้านเนาะค่ะเนาะ ซอสก็มีเตรียมเอาไว้สำเร็จรูปแล้วค่ะ ซอสผัดซอสอหย่างเนาะค่ะเนาะนี่ ซอสผัดไทยเนาะค่ะเนาะซอสเปรี้ยวหวานเห็นปะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอย ซอสผัดทั่วไปเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศในร้านเนาะค่ะเนาะ รอลูกค้าจ้ะ ยังไม่ทันได้ขายสักออเดอร์ดอก <laughs> เพราะว่าเพิ่งมาเปิดร้านตอนนี้ก็เวลา เอ่อบ่ายโมงห้าสิบห้าเนาะค่ะ บ่ายโมงห้าสิบห้าแล้วเมื่อนี้มาเข้างานบ่ายโมงพี่น้องขับรถออกจากบ้านมาก่อนสิบเอ็ดโมงสี่สิบมาฮอดนี่เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดที่ถามมาว่า เป็นร้านของอีนางเองบ่บ่แม่นเนาะค่ะเนาะอีนางเป็นลูกจ้างจ้ะ <laughs> อีนางเป็นลูกจ้าง อีนางบ่มีปัญญาเปิดเองดอกพี่น้องเพราะว่ามันยุ่งยากจนกว่าสิเปิดร้านขายของอยู่เมืองนอกได้นี่บ่แม่นว่าแค่เฮามีเงินมีทุนแล้วก็ตั้งโต๊ะขายได้เลยบ่แม่นเด้ ถ้าต้องไปไปสอบเอาใบอนุญาตการขาย แล้วก็แต่ละที่แต่ละเขตพื้นที่เนี่ย ข้อสอบกฎหมายการเปิดร้านอาหารเนี่ยบ่คือกันนะพี่น้อง แล้ว สอบมาได้แล้วได้ใบได้ใบอนุญาตแล้วมาเปิดร้านได้แล้วเนี่ยเฮาจะเฮ็ดจังไดถึงจะประคับประคองร้าน ให้ได้อยู่รอดตลอดรอดฟังพี่น้องค่ะอืม เพราะว่าขายการขายการขายอาหารอยู่นี่เนี่ย เฮาจะมาเฮ็ดรสชาติของไทยเลยบ่ได้เด้พี่น้องฝรั่งกินบ่ได้เด้ ฝรั่งกินบ่ได้เขาต้องดัดแปลงเอาอย่างทรงซอสเนี่ย เขาต้องดัดแปลงเอาฝรั่งมันแพ้มันแพ้เยอะ อันนั้นก็แพ้อันนี้ก็กินบ่ได้จังซี่นะ แล้วเขาต้องระวัง เปิดร้านแล้วถ้าต้องหาคนเฮ็ดบัญชีต้องจ้างคนเฮ็ดบัญชีแล้วก็แพงนำพี่น้อง ราคาสูง แล้วก็ แต่ละสถานที่นี่บ่แม่นว่าเฮาตั้งใจที่จะเปิดตรงนี้เฮาไปเปิดได้เลยบ่แม่นเด้เราต้องไปขออนุญาต ถ้าเขาบ่ให้เปิดก็คือ ต้องหาที่ใหม่เนาะค่ะ อืม กินก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา อืม อ่ะแม่เปิดร้านเขาก็ต้องเบิ่งค่ะว่าอันใดขาดอันใดเหลือพี่น้องเขาก็ต้องเตรียมเอาไว้นะคะเนาะอันนี้ ผักนี่เจ้าของร้านเพิ่นเฮ็ดเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเตรียมเอาไว้เบิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีนั่งหั่นผักอันบรอกโคลีสำหรับผัดข้าวผัด จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง บรอกโคลีอันนี้อันนี้สำหรับผัด มันจะมีชิ้นน้อยชิ้นใหญ่พี่น้องค่ะบ่คือกันเนาะค่ะ เตรียมเอาไว้เบิดแล้ว ค่ะไปใช้เบิดเนาะลูกค้าเอ้ย <laughs> ไปกินข้าวกันต่อ จริงๆนั่งกินข้าวออกจากบ้านมาแล้วเด้กินอันมาม่าเกาหลี กินมาม่าเกาหลี แต่ว่าบ่อิ่มดอก เบิ่งเลยพ่อใหญ่ส่งเขียนอีนางนี่พี่น้อง <laughs> หนูบอกว่านี่นางหยุดงานเนาะ ก็บ่ได้กับบ่ได้อยู่น้ำเล่าจังซี่นะอยู่แป๊บนึงอีนางกับขับรถไปหาหมู่อยู่เมืองบน ออกจากบ้านแต่เที่ยง กลับมาฮอดบ้านกับสามทุ่ม <laughs> แต่ว่าอีนางก็บ่ได้ไปทะเลทะเลไสดอก อีนางก็บอกเราอยู่แหละว่าอืมฉันจะไปหาหมู่เด้ออยู่วดเด้อ แล้วมามื้อนี้นี่ วันอาทิตย์ก็มาเฮ็ดงานนี่ <laughs> แล้วบ่ได้เกี่ยงหยังมากมายดอก แต่ว่าคนเฒ่าอะเนาะ แล้วเราก็ บ่สำบายนำอหย่างประมาณนี้นะ อิ่มแล้วพี่น้อง กินเท่านี้ล่ะ อิ่มแล้วก็เศร้า